สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับอะไรเอ่ย อุปกรณ์ปั้นแป้งโดนั่นเอง โดยในวันนี้นะคะ คุณครูแก้วจะให้การบ้านเด็กๆ โดยการปั้นแป้งโดเป็นรูปวงกลม ฟังอีกครั้งนะคะ การบ้านของเด็กๆวันนี้คือให้เด็กๆปั้นแป้งโดเป็นรูปวงกลม คล้ายๆกับขนมบัวลอยนะคะ นี่ดูนะคะ วันนี้คุณครูแก้วมีแป้งโดสองสีเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆปั้นแป้งโดเป็นรูปวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำแป้งโดนี่นะคะ ผึ่งลมให้แห้งหรือตากแดด จนกว่าแป้งโดของเราจะแห้งและแข็งนะคะ หลังจากนั้น แป้งโดที่ได้นะคะ ให้เด็กๆนำไปเก็บไว้ในถุงซิปล็อก หรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกนั่นเองนะคะ นี่สีเขียวคุณครูแก้วใส่ไว้ในถุงซิปล็อกนะคะ สีชมพู ใส่ไว้ในกล่องพลาสติก นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูแก้วจะมาพาเด็กๆทำแป้งโดรูปวงกลมนี้เป็นอะไร มาติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เริงแจ่มใสมั่นใจในตนเองร่าเริงแจ่มใสมั่นใจในตนเอง